ต่อเนื่องจากคลิปก่อน ผมได้ทำการ สร้างบ้านและมันมืดแล้ว
ในบ้านของผมก็อยู่ในถ้ำอะค่ะฟู อยู่ในถ้ำนั่นแหละ เดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวค่อยไปสร้างอยู่ในถ้ำก่อน อืม
ทำไม แถวแถวประมาณนี้ประมาณนี้
ครับกล่องครับกล่อง
เฮ้ยเหมือนไม้จะหมด
ต้องการสแลบเหรอ
ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ไม่บอก
เอาบาเลตนี่แหละ
อือหือ
บาเลตง่าย เอาวางไว้บนหัวเนี่ย
ไอคิปปี้กับซอมเบ๋
เนี่ยแหละสิ่งที่ไม่อยากสร้างบ้านอยู่บนด้านบนเนาะมันจะมีตัวมาก่อเกลือน
เออพี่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  ควานบังควานบัง เฮ้ย เดี๋ยวเอามาจากไหนเนี่ย
ครับไง
crafting
ก็ต้องใช้ของนิดหน่อย
craft ของ ขอจิกในการ craft กัน เอาปะ สองดาวใหม่ ตอนนี้ผมสามารถสร้างอุปกรณ์ใหม่ได้ เดี๋ยว
ไม้ใกล้หมดแล้วอ่ะ
ไม้ผมก็ไม่มีแล้ว ตอเหล
ไม้เหลืออยู่สิบเจ็ดอัน ขุดขยายห้องเพิ่มดีกว่า
อือหือ ขยายขยาย จะได้ของ
ถึงพวกนี้ก็ใช้อะไรทำอะไรไม่ได้ ทำ ทำไม ทำไม
อืมทำไม ขอวางกล่องอันนี้กล่องหนูนะ อืมเก็บของเก็บของสักพักหนึ่งมีคนจิก สักพักหนึ่งจะมีคนมาจิกของ ทำไม หน้าตาแบบนี้น่าสงสัยนะ
อืม เฮ้ยรวบ ก็มาบังอ่ะ ครับเตาเผา
กินเนื้อดิบเอ้ยเกือบลืมครับเตาเผาดิ สิ่งนี้ขาดไปไม่ได้ก็คือเตาเผาไว้เผาเหล็กเผาเนื้อ ฮะ เอา ลืมเอาหิน เอ้ยขอโทษขอโทษ นี่เตาเผา
เอาถ่านไหมเนี่ย เอาให้สอง เพราะพี่ก็จะใช้สอง
ไม่ต้อง โอเค
เผาไปเลย
นี่ เฮ้ยพี่ลงไหนโอเค เผาอะไรดี เออเผาเนื้อ เฮ้ยบล็อกบล็อกไม้ของเกอร์ ร้อยพอเสร็จเร็วจัง เอ้ยรีบเก็บก่อนเดี๋ยวเป็นคนจิกเนื้อ
และไอ้ถ้ำเก่าพวกเราอยู่ไหน
เออ จริงด้วยทำเก่า
ถ้ำเก่าไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมทางทางมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ย พี่เอิร์ธ
อะไร
ขุดไว้ทำไมอ่ะดูดิโอ้โห
ขุดอะไร
ขึ้นยังไงวะ
เอ้ยทำอะไร
โอ้โห ทางขึ้นมันเป็นแนว
เนี่ย เนี่ยแค่เปิดขึ้นมาแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้อันนี้ผมไม่ได้เล่นนะน้องผมมันเล่น ถ้าวินทุบอันนี้ไปแล้วจะมีทางขึ้นได้ไง
ไม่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 หยุดก่อน ทำไมทางมันเป็นแนวแนวเรียบแบบนี้อ่ะ เออขอโทษขอโทษ
เออ อุ้ยเกือบเกือบ ดีนะกดย่อไว้
เดี๋ยวจะมายุ่งบ้านหนูนะ เพราะว่าเราจะอยู่ใกล้กัน
โอ้ยโฆษณา
อุ้ยโฆษณา
โอ้โอ้โอ้ creeper หายไปกับตาเมื่อกี้
อะไรเลย คิปปี้โดน จะจ่อ
โดนพระเจ้าลงโทษทำให้หายไป
ย้ายของเราเด้อ
จบแค่นี้แหละครับคุณบาย
คน คน เฮ้ยช่วยด้วย
มาแย่รอบที่ อ่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่นี่จะเป็น
เออทุกคนนะเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อืมยังยังไม่เปลี่ยนแล้วกัน
ซอมบี้
อะไรอะ
ซอมบี้
ห้องนี้จะทำเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้องสัมภาระ
ทุกคน
ส่วนก็จะทำทางไปทางนู้นเชื่อมต่อเป็นห้องนอนทางนู้น ดีกว่า
ปิด ขุด
อืมทำ ต้องการสแลบ
บ้ามันจะใกล้ๆ
สแลบได้แค่หก ก็ถือว่าดีกว่า จะทำอะไรบ้านฉันน่ะ
ไม่ก็จะ เอ๊ แต่ขอบอกอย่างหนึ่ง ขอบอกอย่างหนึ่งนะ ขอบคุณสำหรับประตูฟรี
ถ้าเอาไปชีวิตแกจะหายไปทันทีหนึ่งชีวิต
เอาดิ เดี๋ยว บูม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  ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ขอโทษเอ้ย
เออ
ลวงคู่
ไปแล้วโอ้ย creeper
กิปปี้อายุคี
อืมอายุโอเค
อายุเค
ว่ายน้ำเดียวบุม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 
บุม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  อายุเคกับคิปปี้
ที่ไหนแล้วบ้านพวกเราอยู่ไหนอ่ะ
อู้ อู้
เงยโอ้ย creeper อีกแล้ว
เวรกรรมตำกรรมสนอง เวรกรรมตำกรรมสนอง
ยังไง
นี่ไงดีนะ ยังสร้างบ้านไม่เสร็จ เดี๋ยว แสงไฟมาจากไหน
แสงไฟของพี่
อู้เวรกรรมตำกรรมสนอง
ปิดปิดปิด
เวรกรรมตำกรรมสนอง
อืม เอาประตูมา เออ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 
เออเฮ้ยเฮ้ยมันคือเข้ามามันเข้ามา โอ้ย
เออ
โอ้ยกระกระ
กินเนื้อเน่าเลยครับเอาประตูมา
ไม่มี
เอาประตูมา ประตูมา เอาประตูมา
ไม่ไม่มี
เอาประตูมา เอาประตูมาให้ซะ เฮ้ยเอาประตูมา โอเค
งั้นขอเช็คประตูบ้านนี้
ถ้าทุบเมื่อไหร่ บ้านวินไอ้ที่วินสร้างไปอาจจะหาย
อันนี้คืออะไร
ห้องอีกห้อง
ขอขุดนะ
อืม
จะตบนะ ตบ แป๊บขอครับครับถอดแป๊บ
คุณทำอะไรกับทางขึ้นเนี่ย
แต่มันจะมีรูตรงนึงอ่ะมันเป็นกล่องอ่ะอยากอยากจิกไปนะถ้าจิกนะ ของพี่เอิร์ธไม่เหลือแน่ ว่าหนูจะ อืมเฮ้ย yeah yeah we do we say and move on when we how เธอดูตอนนี้ซอยไอ้ตรงนี้เห็นสักก็เดินเลย
ก็ไปตัดไม้ดีกว่า
เออ เออ the way I see.
ซอมบี้แกยังไม่ไหม้แดดอีกเหรอ อายุโอเคก็ยังไม่ไหม้ พวกนายไม่ไหม้แดดกันหรือไงเนี่ย
ฟัง เอ้ยอืออืออือใช่ มันไม่ไหม้มันไม่ไหม้
เรียบร้อยมันใหม่ละเตรียมตัวไปเก็บเศษกระดูกกัน
โอ้ ว้าว pickaxe ผมจะพังแล้วอู้โอ้ my god
เรียบร้อยพี่ก็เสร็จ
ดูสิว่า pickaxe ผม ผมจะ pickaxe ผมจะขุดได้เท่าไหร่ โอ้โฆษณา
วันนี้จะมาตัดไม้แต่ก็ลืมเอาขวานมา
โฆษณา เอ้า
จีเนียส
จีเนียมากพี่เออ
ใช้หินตัดไงตัดต้นไม้นี้เสร็จจะจบคลิปอีกที
อืม
จบเร็วเร็วจะลงหลาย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 ตอนเลย อาจจะนานขอให้ทุกคนไปติดตามดูด้วยแล้วกันครับ กู๊ดบาย
โอ้ทน ไม่ ไปได้หมดแล้ว เดี๋ยวไปใช้เอาสำรองต่อแต่ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันยาว เดี๋ยวคนดูดูไม่ทัน บ๊ายบายครับทุกคน
ลงไปตั้งเก้านาที